คุณเคยได้ยินหรือไม่ ว่าที่นครปฐมมีฟาร์มหมูแห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่เพียงแค่เลี้ยงหมู หญิงหม้ายหลายคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอไปที่ไหน ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังรั้วฟาร์ม จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายชราผู้หนึ่งเผลอเห็นบางสิ่งในความมืด บางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เสียงร้องที่ดังขึ้นจากคอกหมู คือจุดเริ่มต้นของปริศนาสะเทือนใจ ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องจริงนี้ จะทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกเสียงที่ได้ยินในความเงียบ สวัสดีทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ในคืนนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างเงียบๆ เรื่องจริงที่หลายคนไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นใกล้ตัวเรา ปี 2549 จังหวัดนครปฐม หมู่บ้านเล็กๆ ริมถนนสายรองที่เงียบสงัด เป็นที่ตั้งของฟาร์มหมูขนาดกลางแห่งหนึ่ง เจ้าของฟาร์มชื่อสมานอายุ 55 ชายที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าลุงสมาน ชีวิตของเขาผูกพันกับการเลี้ยงหมูมาตั้งแต่วัยหนุ่ม ทุกเช้าเขาจะลุกขึ้นมาดูคอกหมูด้วยตัวเอง ตรวจอาหารตรวจน้ำและตรวจประตูรั้วทุกบาน ฟาร์มหมูแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบเหงา กลิ่นโคลนกลิ่นอาหารสัตว์และเสียงหมูร้องก้องอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าไปยุ่งยกเว้นเวลาต้องซื้อหมูหรือขอแรงงาน แต่แล้วไม่นานก็เริ่มมีข่าวเล็ดลอดออกมา แม่ม่ายในละแวกใกล้เคียงหายตัวไปทีละคน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หายไปกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง ทิ้งไว้เพียงรองเท้าหรือของใช้เล็กน้อยริมทาง คืนหนึ่งสมานกำลังเดินตรวจคอกหมู ไฟสลัวจากหลอดเก่าทำให้เงาของเขายาวเหยียดไปตามพื้นดิน เสียงหมูในคอกเงียบกว่าปกติราวกับกำลังจ้องมองอะไรบางอย่าง สมานหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรง จมูกได้กลิ่นเหม็นสาบที่ไม่คุ้นเคยปะปนมากับกลิ่นฟาร์ม เขาเดินเข้าไปใกล้คอกที่อยู่ลึกสุด ฝาไม้ที่ผุพังส่งเสียงเอียดอาดเมื่อถูกผลัก ภายในเงามืดนั้นเขาเห็นสิ่งที่ทำให้ต้องหายใจติดขัด กองเสื้อผ้าผู้หญิงซ้อนทับกันอยู่ตรงมุมดินชื้นแฉะ ขอบผ้าบางตัวมีคราบเปื้อนสีคล้ำที่ยังไม่แห้งสนิท เสียงหมูตัวใหญ่ขยับใกล้เข้ามา ดวงตาของมันสะท้อนกับแสงไฟวาบวับ สมานรู้ทันทีว่าเขาไม่ควรยืนอยู่ตรงนั้นนานเกินไป แต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึงกับพื้นดิน สายตายังคงจับจ้องไปที่กองเสื้อผ้าอย่างไม่อาจละออก แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังคอก เหมือนเสียงคนลากโซ่หรือเหล็กหนักๆไปตามพื้นคอนกรีต เสียงที่ทำให้สันหลังของสมานเย็นวาบ เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนกำลังจงใจให้เขาได้ยิน สมานยืนนิ่งมือกำคบไฟจนแน่น แสงไฟส่องสั่นไหวไปตามแรงสั่นของแขน หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก กล้ามเนื้อขาเริ่มอ่อนแรงแต่สมองสั่งให้ยืนนิ่ง เสียงเหล็กครูดพื้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ชัดเจนว่ามาจากด้านหลังโรงเรือน เขาค่อยๆหมุนตัว สายตากวาดมองผ่านความมืด หลอดไฟเก่าไม่สามารถส่องไปถึงสุดปลายโรงเรือนได้ ทุกอย่างคลุมเครือเต็มไปด้วยเงาดำ สมานกลืนน้ำลายเหนียวข้น ในใจเริ่มถามตัวเองว่าเขาเจออะไรเข้าแล้ว เสียงนั้นหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมจนหูอื้อ ทันใดนั้นหมูตัวหนึ่งส่งเสียงร้องแหลมสูง เสียงที่ไม่เหมือนเวลามันหิวหรือทะเลาะกัน เป็นเสียงที่ทำให้หนังหัวของเขาชาไปทั้งแถบ หมูหลายตัวเริ่มกระสับกระส่ายชนคอกเหล็กดังสนั่น สมานรีบก้าวถอยหลัง แต่สายตายังคงจับจ้องไปข้างหน้า เงาร่างบางอย่างปรากฏขึ้นช้าๆ ร่างสูงใหญ่กำลังก้าวออกมาจากความมืด เขามองไม่เห็นใบหน้า มีเพียงโครงร่างที่กำลังลากโซ่เหล็กยาวติดมือ แสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวโซ่เป็นประกายว่า เสียงลากดังครืดคราดจนหัวใจแทบหยุดเต้น สมานพยายามเอ่ยเสียง แต่ลำคอกลับแห้งผากไม่มีถ้อยคำเล็ดลอดออกมา ร่างนั้นหยุดยืนตรงปลายคอก เงียบงันแต่เหมือนกำลังจ้องเขาอยู่ ทันใดนั้นสายลมพัดเข้ามาจากช่องฝาไม้ที่แตก กลิ่นคาวหนักหน่วงตีเข้าจมูก ไม่ใช่กลิ่นอาหารหมูไม่ใช่กลิ่นโคลน เป็นกลิ่นเน่าที่รุนแรงเกินจะอธิบาย สมานก้มมองที่พื้น เห็นรอยเปื้อนสีคล้ำลากยาวเป็นเส้น เหมือนมีใครถูกลากผ่านดินชื้นเข้ามาในคอกนี้ รอยนั้นหยุดอยู่ตรงที่กองเสื้อผ้าผู้หญิงวางกองอยู่ เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นเริ่มขยับช้าๆเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวทำให้เสียงหัวใจของสมานดังลั่น เขาก้าวถอยหลังจนหลังชนกับประตูไม้ผุ มือรีบคว้าลูกบิดเหล็ก แต่เหมือนถูกล็อกจากด้านนอก ประตูไม่ขยับแม้เขาจะออกแรงบิดเต็มที่ เสียงหมูทั้งคอกเริ่มร้องพร้อมกัน คล้ายกับรับรู้บางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้ เสียงดังระงมสะท้อนอยู่ในโรงเรือนแคบๆ ทำให้สมานแทบเสียสติ เขาหันกลับมามอง ร่างนั้นหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เงาดำทาบทับไปทั่วพื้นดิน โซ่เหล็กหย่อนลงข้างตัวดังเสียงก้อง สมานหายใจหอบถี่ เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าผาก สายตาพยายามเพ่งไปที่ใบหน้าของร่างนั้น แต่แสงไฟกลับส่องไม่ถึง เหมือนใบหน้านั้นไม่ควรมีใครได้เห็น แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้น ฟังไม่ชัดว่าพูดภาษาอะไร แต่ทุกถ้อยคำทำให้ขนลุกชันไปทั้งตัว เสียงนั้นต่ำแหบและใกล้หูเกินจริง สมานรีบปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังชัดในหัว เหมือนดังมาจากในร่างกายของเขาเอง เขาเริ่มสั่นจนยืนแทบไม่ไหว ทันใดนั้นโซ่เหล็กถูกลากพุ่งเข้ามากระแทกพื้น เสียงดังสนั่นสะเทือนจนฝุ่นปลิวกระจาย หมูทั้งคอกแตกตื่นกระโจนชนกรงดังลั่น สมานสะดุ้งเฮือกตกใจจนหัวใจแทบหยุด เขารีบก้าวถอยหลังสุดแรง มือคว้าประตูอีกครั้ง คราวนี้ลูกบิดหมุนออก ประตูเปิดผวาออกไปกว้าง สมานวิ่งพรวดออกไปในความมืด เสียงหมูยังคงดังตามหลัง เสียงโซ่ยังคงลากคลืดคลาดไล่ตาม แต่เขาไม่กล้าเหลียวกลับไปมอง เขาวิ่งไปจนถึงลานกว้างหน้าฟาร์ม หายใจหอบหนักจนเจ็บหน้าอก สายตากวาดมองรอบทิศ แต่เงาร่างนั้นไม่ก้าวตามออกมา มีเพียงเสียงหมูร้องระงม และกลิ่นเน่าที่ลอยออกมาจากในคอก สมานยืนตัวสั่นอยู่กลางลาน สมองเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เขารู้เพียงอย่างเดียว สิ่งที่อยู่ในคอกนั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรพบเจอ และกองเสื้อผ้าผู้หญิงที่เห็น อาจเป็นหลักฐานของการหายตัวไปอย่างลึกลับ สมานยกมือปาดเหงื่อ หายใจยังไม่ทันเป็นปกติ เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาจากทางเข้าฟาร์ม คราวนี้ไม่ใช่เสียงโซ่ แต่เป็นเสียงรองเท้าคนเดินตรงเข้ามาหาเขา เขายืนนิ่งร่างกายแข็งค้าง สายตาจับจ้องไปที่ความมืดตรงทางเข้า ร่างคนหนึ่งก้าวออกมาอย่างชัดเจน เป็นตำรวจในพื้นที่ที่เขารู้จักดี นายดาบสมพงษ์หัวหน้าสถานีตำรวจตำบล สีหน้าตึงเครียดแววตาเคร่งขรึม เขามองสมานนิ่งๆก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ และเอ่ยด้วยเสียงเรียบเย็นว่า ลุงสมานคืนนี้ลุงเห็นอะไรไปบ้างหรือเปล่า สมานอ้าปากแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา หัวใจสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม เขาไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือเพื่อนหรือศัตรู สมานยืนนิ่ง ลมหายใจหอบถี่เหมือนคนเพิ่งหนีตาย แววตายังเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เสียงถามของนายดาบสมพงษ์ก้องซ้ำในหู คำง่ายๆแต่กลับยากเกินกว่าจะตอบ สมานมองหน้าตำรวจตรงหน้า ไฟฉายที่อีกฝ่ายถือสะท้อนเข้าตา ทำให้เขาต้องหรี่ตาลง ในหัวมีแต่ภาพกองเสื้อผ้าเปื้อนคราบคล้ำ และเงาร่างที่ลากโซ่เหล็กตามหลัง เขากลืนน้ำลายฝืดคอ พยายามข่มเสียงตัวเองให้มั่นคง ผมเห็นกองเสื้อผ้าอยู่ในคอกหลัง เสียงเขาสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ แล้วก็มีใครบางคนไม่สิอะไรบางอย่างมันอยู่ในนั้น นายดาบสมพงษ์นิ่งฟัง สีหน้าไม่แปลกใจมากนัก กลับเป็นแววตาที่ดูเหมือนรู้เรื่องบางอย่างอยู่แล้ว เขาพยักหน้าช้าๆก่อนก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ลุงสมานเรื่องนี้ลุงอย่าพูดกับใคร เสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่น สิ่งที่ลุงเห็นอาจทำให้ลุงเดือดร้อนถ้าเล่าไปทั่ว สมานเบิกตากว้าง คำเตือนนั้นไม่ต่างจากการขู่ หัวใจที่ยังไม่ทันสงบกลับเต้นแรงขึ้น เขาถอยหลังไปก้าวหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ทำไมครับทำไมผมถึงพูดไม่ได้ สมานถามกลับด้วยเสียงสั่น ผู้หญิงที่หายไปมันเกี่ยวกับฟาร์มนี้ใช่ไหม นายดาบสมพงษ์ถอนหายใจ แววตาเปลี่ยนเป็นเข้มขรึม เขากวาดตามองรอบๆฟาร์มเหมือนกลัวใครจะได้ยิน ก่อนเอ่ยเสียงต่ำจนแทบเป็นกระซิบ ลุงสมานลุงคิดว่าหมู่บ้านนี้ปลอดภัยเหรอ ทุกปีมีคนหายแต่ไม่เคยมีใครเจอศพ คิดว่ามันหายไปที่ไหนกัน สมานรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบ มันเป็นเพียงการบอกใบ้ที่ชัดเจนเกินไป เขาเผลอส่ายหน้า ปากแห้งจนแทบพูดไม่ออก แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยภาพเดียว กองเสื้อผ้าของผู้หญิงที่เห็นในคอกเมื่อครู่ นายดาบสมพงษ์ก้าวเข้ามาอีก มือวางลงบนบ่าของสมานอย่างหนัก ลุงไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม เสียงของเขาเย็นเยียบราวกับเป็นคำสั่งสุดท้าย สมานยืนนิ่งร่างกายเกร็ง ไม่รู้ว่าควรพยักหน้าหรือปฏิเสธ แต่สายตาของตำรวจคนนั้นแข็งกร้าวเกินกว่าจะต่อต้าน เขาจึงพยักหน้าอย่างเชื่องช้า นายดาบสมพงษ์ผละออกไป หันหลังเดินกลับไปทางทางเข้าฟาร์ม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในความเงียบ สมานยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เมื่อเสียงฝีเท้าหายไป ความเงียบเข้ามาแทนที่ มีเพียงเสียงหมูร้องระงมจากในคอก และกลิ่นเน่าที่ลอยมาแต่จมูกไม่หยุด สมานเริ่มหอบหายใจแรงอีกครั้ง เขารู้แล้วว่าฟาร์มนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัย และสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ความฝันหรือภาพลวงตา แต่เป็นความจริงที่ถูกปิดบังมานาน คืนถัดมาสมานไม่กล้าเข้าไปในโรงเรือนลึกอีก เขาอยู่แต่ในบ้านไม้เล็กๆที่อยู่ติดกับฟาร์ม ทุกเสียงดังจากคอกทำให้เขาสะดุ้ง แม้กระทั่งเสียงหมูหายใจหรือเสียงกรงเหล็กกระทบกัน คืนนั้นเขาฝันร้าย ในฝันเขาเห็นผู้หญิงหลายคนยืนอยู่ในคอก เสื้อผ้าเปื้อนโคลนและเลือด ใบหน้าซีดขาวจ้องมองเขาด้วยดวงตาว่างเปล่า และเบื้องหลังพวกเธอคือเงาร่างที่ลากโซ่เหล็กดังคลืดคลาด สมานสะดุ้งตื่นในกลางดึก เหงื่อท่วมกายหัวใจเต้นแรง เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียงไม้ที่ส่งเสียงดังอีดอาด เงี่ยหูฟังความเงียบรอบๆบ้าน แต่ความเงียบไม่ได้อยู่จริง เสียงโซ่เหล็กค่อยๆดังขึ้นจากทิศทางคอกหมู ช้าๆชัดๆ ดังราวกับกำลังจะเข้ามาในบ้านของเขาเอง สมานนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง สายตาจับจ้องไปที่ประตูไม้เก่าๆของบ้าน เสียงโซ่เหล็กดังชัดเจนขึ้นทุกวินาที คลืดคลืดคลืด เหมือนถูกลากมาบนพื้นคอนกรีตชื้นๆที่เขารู้จักดี หัวใจเต้นกระแทกอกจนเจ็บ ลมหายใจติดขัด ร่างกายอยากจะลุกหนีแต่ขาแข็งเหมือนหิน ทุกความคิดวงเวียนกับภาพกองเสื้อผ้า และเงาดำที่เขาเห็นในคอกเมื่อคืน เสียงนั้นหยุดลงกระทันหัน บรรยากาศเงียบจนหูอื้อ สมานก้มลงมองใต้ประตู มีเงาดำเคลื่อนไหวเล็กน้อยวูบผ่าน เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่หน้าบ้าน เขากลืนน้ำลายเหนียวข้น มือสั่นคว้าไฟฉายข้างหมอน ลำแสงพุ่งส่องไปที่ประตู แต่ไม่มีอะไรปรากฏ สมานนั่งฟัง เงียบงัน จนในที่สุดเสียงฝีเท้าเบาๆเดินห่างออกไป ไม่ใช่เสียงโซ่ เป็นเพียงเสียงก้าวย่ำบนดินที่ค่อยๆเลือนหาย เขานั่งฟุบหน้าอยู่บนเข่า หอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีตาย เวลาผ่านไปนานกว่าจะสงบลง ตาเริ่มหนักและค่อยๆหลับไปอีกครั้ง รุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกให้เขาลืมตา สมาลุกขึ้นช้าๆด้วยความเพลีย แสงแดดลอดผ่านฝาไม้ส่องเข้ามา แต่ความรู้สึกอึดอัดยังไม่หาย เขาเปิดประตูบ้านออกไป สายตาจับจ้องไปที่ดินหน้าบ้าน ตรงนั้นมีรอยลากยาว เหมือนร่องรอยของของหนักที่ถูกดึงผ่าน ร่องลึกนั้นพุ่งตรงไปยังคอกหมูด้านหลัง สมานยืนนิ่ง ความกลัวแล่นเข้ามาอีกครั้ง เขารู้ว่ารอยนี้ไม่ได้เกิดจากสัตว์ มันคือร่องรอยของสิ่งที่เขาได้ยินเมื่อคืน ขณะเดียวกันเสียงคนตะโกนดังมาจากหมู่บ้าน เสียงหญิงชราตะโกนร้องเรียกหาลูกสาว เสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและตกใจ ใครเห็นไหมลูกสาวฉันหายไปตั้งแต่เมื่อคืน สมานยกมือกุมศีรษะ หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขาไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าไปฟังต่อ เพราะในใจเขารู้ดีว่าคำตอบอยู่ที่ไหน ช่วงสายตำรวจหลายคนมาที่หมู่บ้าน นำโดยนายดาบสมพงษ์ พวกเขาเดินตรวจตราไปตามบ้าน สอบถามชาวบ้านทีละคน แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงฟาร์มหมู สมานยืนดูจากระยะไกล สายตาของนายดาบสมพงษ์หันมาพอดี แววตาคมกริบเหมือนเตือนเขาอีกครั้ง อย่าปริปากเรื่องนี้ คืนนั้นสมานไม่ยอมปิดตา เขานั่งเฝ้าตรงหน้าต่างบ้าน สายตาจับจ้องไปทางคอกหมูตลอด ทุกเสียงทุกความเคลื่อนไหวเขาไม่ยอมพลาด เที่ยงคืนผ่านไป เสียงหมูเริ่มเงียบลงผิดปกติ บรรยากาศรอบฟาร์มหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก จากนั้นเสียงโซ่เหล็กก็กลับมาอีกครั้ง คลืดคลืดคลืด คราวนี้ดังมาจากในคอกด้านหลังสุด สมานหยิบไฟฉายกับมีดปลายแหลมที่ซ่อนไว้ใต้หมอน หัวใจเต้นแรงแต่ขาก้าวออกไปอย่างช้าๆ เขาไม่อยากเข้าใกล้แต่ความสงสัยกดดันให้เดินต่อ เมื่อมาถึงประตูคอก กลิ่นเหม็นเน่าก็แรงขึ้นจนแทบอาเจียน เขายกมือปิดจมูกค่อยๆดันประตูไม้ที่ผุจนเปิดออก ไฟฉายส่องไปข้างใน สิ่งที่เขาเห็นทำให้แทบหยุดหายใจ พื้นดินเต็มไปด้วยร่องรอยเหมือนถูกขุด หลุมเล็กหลุมใหญ่กระจัดกระจาย บางหลุมยังชื้นมีเศษผ้าขาดขาดโผล่ขึ้นมา และหมูหลายตัวยืนจ้องมาที่เขา ดวงตาแดงก่ำเหมือนกำลังถูกบังคับให้เฝ้าความลับ สมานยืนตัวสั่น มือกำมีดจนแน่น เสียงโซ่ดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืด เงาร่างค่อยๆขยับออกมา แต่ครั้งนี้สมานเห็นชัดขึ้น ร่างนั้นสูงใหญ่ สวมเสื้อเปื้อนคราบคล้ำ ใบหน้าซีดเงาดวงตาลึกโบ ริมฝีปากแห้งแตกขยับเหมือนกำลังยิ้ม โซ่เหล็กหนักห้อยอยู่ในมือ สมานหายใจแรงจะนอกโยก ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวทำให้กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงขึ้น เขายกไฟฉายส่องตรงหน้า และทันใดนั้น เงาร่างนั้นไม่ได้เดินมาหาเขา แต่มุ่งตรงไปที่หลุมหนึ่งในคอก มันยกโซ่ขึ้นแล้วฟาดลงกับพื้น เสียงดังสนั่นสะท้อนทั่วโรงเรือน ดินในหลุมนั้นสั่นไหว เศษผ้าขาดขาดโผล่พ้นขึ้นมาอีก เหมือนมีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ข้างใต้ สมานยืนแข็งรู้ทันทีว่านั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านหายไปตามหา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนหูอื้อ เป็นเสียงผู้หญิงหลายคนซ้อนทับกัน ร้องขอความช่วยเหลือ เสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและ สมานยกมีดขึ้นสั่นเทา เขาไม่รู้ว่าควรสู้หรือหนี ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดัน และเขารู้ว่าหากก้าวผิดเพียงครั้งเดียว เขาอาจไม่ได้กลับออกมาจากคืนนั้นอีกเลย สมานยืนนิ่ง มือที่กำมีดสั่นจนปลายคมสะท้อนแสงไฟฉายวูบวาบเหงื่อไหลอาบขมับลงมาถึงคาง เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่องรอบตัว ราวกับไม่มาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ดังขึ้นในหัวเขาโดยตรง ร่างสูงใหญ่ที่ถือโซ่ยังคงยืนอยู่ข้างหลุม มันค่อยๆโน้มตัวลง มือที่เต็มไปด้วยคราบคล้ำขุดคุ้ยดินขึ้นมา เศษผ้าขาดขาดและเส้นผมสีดำยาวหลุดออกมาติดปลายมือ สมานเบิกตากว้างจนตาแทบถลน เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ส้นเท้าสะดุดกองฟางที่กองอยู่ เสียงดังกรอบแกรบทำให้เงาร่างนั้นหยุดนิ่ง มันค่อยๆเงยหน้าขึ้น และในที่สุดสายตาของมันก็สบกับสมานโดยตรง ดวงตาลึกโบดำสนิท ไม่มีตาขาว ไม่มีแววตา แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องจนทะลุเข้าไปข้างใน สมานหายใจไม่ออกเหมือนถูกบีบคอ มือที่ถือไฟฉายสั่นจนแสงส่องกระจัดกระจายไปทั่ว เสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นพร้อมกัน ครั้งนี้ชัดเจนราวกับยืนอยู่ตรงข้างหู ช่วยด้วย อย่าปล่อยเราไว้ที่นี่ มันฆ่าเรา สมานกัดฟันแน่น เขายกมีดขึ้นในท่าป้องกัน แต่ก็รู้ดีว่าใบมีดเล็กๆนี้ไม่มีทางสู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ก้าวเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เสียงโซ่ลากคลืดคลาดไปตามพื้นดิน ทุกย่างก้าวทำให้กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงขึ้น สมานก้าวถอยหลังจนหลังชนเข้ากับฝาไม้ของคอก ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ทันใดนั้นเองเสียงดังสนั่นจากด้านนอกคอกก็ดังขึ้น เสียงรถกระบะขับเข้ามาในฟาร์ม แสงไฟหน้ารถส่องผ่านช่องฝาไม้เข้ามา ร่างสูงใหญ่หยุดกระทันหัน เงาของมันหายวับเข้าไปในมุมมืด เหลือเพียงกลิ่นเหม็นคลุ้งอยู่เต็มโรงเรือน สมานยืนหอบหัวใจเต้นแรง เสียงประตูรถกระบะเปิดออก และเสียงชายหลายคนเดินเข้ามา เขาจำเสียงหนึ่งได้ทันที คือเสียงของนายดาบสมพงษ์ตรวจให้ทั่วอย่าให้เหลือร่องรอย เสียงสั่งการดังชัด ไฟฉายหลายดวงส่องไปทั่วฟาร์ม เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้คอก สมานรีบดับไฟฉายในมือ เขายืนนิ่งในเงามืดหวังว่าไม่มีใครเห็น หัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าคนข้างนอกจะได้ยิน เสียงนายดาบดังขึ้นอีกครั้ง คืนนี้มีคนหายเพิ่มอีกหนึ่ง เราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเช้า สมานตัวชา คำพูดนั้นยืนยันทุกสิ่งที่เขาสงสัย ผู้หญิงที่หายไปไม่ได้หลงทางหรือหนีออกจากหมู่บ้าน แต่ถูกพามาที่นี่ เสียงคนหลายคนเดินเข้ามาในคอกที่เขาอยู่ สมานรีบหมอบลงหลังร่องฟาง กลั้นหายใจจนปอดแทบแตก ไฟฉายกวาดผ่านเหนือหัวเขาไปมา หนึ่งในตำรวจยกพลั่วขึ้น เริ่มขุดดินตรงหลุมที่ร่างนั้นเคยยืนอยู่ เสียงดินถูกคุ้ยขึ้นดังกรอบแกรบ ตามมาด้วยกลิ่นเน่าที่รุนแรงจนแทบอาเจียน เร็วๆ นายดาบสมพงษ์สั่งเสียงเข้ม ก่อนฟ้าสางต้องเก็บให้หมด สมานตัวสั่น เขาอยากวิ่งออกไปตะโกนให้ชาวบ้านรู้ความจริง แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง เขาทำได้เพียงแอบฟังทุกคำพูด ตำรวจอีกคนเอ่ยขึ้น ศพนี้ยังไม่เก่า น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสะอิดสะเอียน เพิ่งถูกโยนลงมาไม่นาน สมานกัดฟันแน่น เขารู้ทันทีว่าศพนั้นคือหญิงสาวที่เพิ่งหายไปเมื่อคืน เสียงแม่ของเธอยังดังสะท้อนอยู่ในหัว ร้องหาลูกด้วยความสิ้นหวัง เขาหลับตาแน่น ภาพผู้หญิงที่เคยยิ้มแย้มเดินผ่านหน้าฟาร์ม กลับกลายเป็นร่างไร้ชีวิตถูกฝังอยู่ในคอกหมูของเขาเอง เสียงนายดาบดังขึ้นอีกครั้ง พรุ่งนี้บอกชาวบ้านว่าเธอหนีไปกับชายต่างถิ่น อย่าให้ใครสงสัยถึงตรงนี้ สมานแทบหยุดหายใจ เขารู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงาดำหรือความลึกลับ แต่มันคือความจริงอันโหดร้าย และตำรวจเองก็คือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง เขาแอบขยับช้าๆ พยายามหาทางหนีออกจากคอกโดยไม่ให้ใครสังเกต แต่ทุกก้าวที่เคลื่อนทำให้เสียงฟางดังกรอบแกรบ เขาหยุดนิ่งกลั้นลมหายใจอีกครั้ง ตำรวจหลายคนยังคงขุดหลุมและขนย้ายบางสิ่ง เสียงถุงดำถูกลากไปตามพื้นดังชัด สมานรู้ว่าเป็นอะไร และความคิดนั้นทำให้เขาอยากอาเจียนทันที เขานั่งก้มหน้าร่างกายสั่น ในใจมีเพียงคำถามเดียว คืนนี้เขาจะรอดออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่ สมานก้มตัวต่ำที่สุด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เสียงพลั่วกระทบดินดังเป็นจังหวะ เสียงถุงดำถูกลากคลืดไปตามพื้น กลิ่นเน่าหนักหน่วงจนจมูกชา เขารู้สึกได้ว่าทุกวินาทีคือความเป็นความตาย ถ้าถูกพบเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของถุงดำเหล่านั้นทันที นายดาบสมพงษ์เดินเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าหนังบดกับดินดังกรอบแกรบ เขายืนเงียบครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นเสียงเรียบ คืนนี้มีใครเข้ามาเห็นหรือไม่ ตำรวจอีกคนตอบทันที ไม่มีครับทุกอย่างเรียบร้อย สมานตัวเกร็ง เขาอยากตะโกนว่ามี อยากเปิดโปงสิ่งที่เห็น แต่ความกลัวทำให้เสียงติดอยู่ในลำคอ นายดาบพยักหน้า ดีรีบทำให้เสร็จเราไม่มีเวลามาก เสียงขุดดินดังต่อเนื่อง สมานขยับช้าๆไปยังช่องไม้ผุด้านหลังคอก ช่องนั้นเล็กพอให้ร่างเขาลอดออกได้ แต่เสียงทุกการเคลื่อนไหวอาจทำให้ถูกจับได้ทันที เขาค่อยๆดันตัวลอดออกไป เสี้ยนไม้บาดแขนจนเลือดซึม แต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะร้อง เขารู้เพียงว่าต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ เมื่อหลุดออกมาด้านหลังคอก สมานคลานไปตามพื้นหญ้าชื้น หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ไฟฉายจากในคอกยังส่องวุบวาบลอดรอยแตกของฝาไม้ แต่ไม่มีใครหันมาทางเขา เขาคลานไปจนถึงพงหญ้าสูง ซ่อนตัวอยู่ข้างใน หอบหายใจแรงร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อและดินโคลน ในหัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่ยังไม่เลือนหาย เสียงผู้หญิงที่ร้องขอความช่วยเหลือเมื่อครู่ เขาเอามือกุมหู แต่เสียงยังดังอยู่ข้างใน เหมือนถูกสลักติดในสมอง ยิ่งพยายามลืมก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เวลาผ่านไปนานเท่าไรเขาไม่รู้ จนในที่สุดเสียงเครื่องยนต์รถกระบะก็ดังขึ้น ไฟหน้ารถส่องผ่านหมู่ไม้ ตำรวจหลายคนขึ้นรถกลับออกไป เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นเหม็นที่ยังคลุ้งอยู่ สมานยังไม่กล้าออกจากที่ซ่อน เขานั่งกอดเข่าร่างกายสั่นเทา สายตาจับจ้องไปที่ฟาร์มของตัวเอง สถานที่ที่เขาเคยภูมิใจ กลับกลายเป็นหลุมฝังศพของผู้หญิงหลายชีวิต เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครเหลืออยู่ เขาค่อยๆลุกขึ้น ขาอ่อนแรงแทบล้มแต่ก็ฝืนเดินกลับบ้าน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง ในบ้านมืดสนิท เขาจุดตะเกียงน้ำมันเล็กๆ แสงสลัวส่องให้เห็นมือของเขาที่สั่นไม่หยุด เลือดจากบาดแผลที่แขนหยดลงบนพื้นไม้ แต่เขาแทบไม่รู้สึกถึงความเจ็บ สมานนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่า หัวฟุบกับแขน เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว ภาพร่างสูงใหญ่และกองเสื้อผ้าไม่ยอมเลือนหาย เขารู้แล้วว่าไม่สามารถเก็บเงียบได้อีก แต่ถ้าเปิดปากเขาอาจถูกปิดตายเหมือนผู้หญิงเหล่านั้น นายดาบสมพงษ์ไม่ได้เป็นเพียงตำรวจ แต่เป็นผู้ควบคุมความลับอันมืดมิดของหมู่บ้านนี้ สมานนั่งนิ่งทั้งคืน จนแสงเช้าส่องลอดฝาไม้เข้ามา เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้นจากถนน มีเสียงผู้หญิงร้องให้หาลูกสาวที่หายไป เสียงที่ทำให้หัวใจของเขาแตกสลาย เขาลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกไปยืนที่ระเบียงบ้าน มองไปยังหมู่บ้านที่กำลังตื่น ทุกคนยังใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีใครรู้เลยว่าความตายซ่อนอยู่ในฟาร์มหมูแห่งนี้ สมานกำมือแน่น เขารู้ว่าถ้ายังเงียบต่อไป ผู้หญิงคนต่อไปก็จะหายไปโดยไม่มีใครได้เจอ และเขาอาจกลายเป็นเหยื่อเสียเอง แต่อีกด้านหนึ่งของใจ เสียงกระซิบจากในคอกยังไม่เลือนหาย มันดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยเราช่วยเราออกไปที สมานยืนตัวสั่น ไม่รู้ว่าควรฟังเสียงเหล่านั้น หรือควรทำเหมือนไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่แรก เช้าวันนั้นสมานยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน สายตาจับจ้องไปทางฟาร์มหมูของตัวเอง สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเป็นทั้งอาชีพและความภูมิใจ แต่บัดนี้กลับกลายเป็นบ่อแห่งความลับดำมืด เขารู้ว่าไม่อาจทนเก็บความจริงไว้ได้อีก เสียงกระซิบจากวิญญาณหญิงสาวยังคงดังในหัว ทุกคำร้องขอเหมือนมีคนมาดึงแขนเขา บังคับให้เดินออกไปสู่เส้นทางที่อันตราย บ่ายวันนั้นสมาเดินทางไปที่วัดกลางหมู่บ้าน เขาพบพระอาจารย์ผู้ใหญ่ เล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ เล่าแม้กระทั่งสิ่งที่เห็นกับตา ทั้งเสื้อผ้าเปื้อนคราบทั้งร่างสูงใหญ่ในคอก และการมาของนายดาบกับลูกน้องในคืนนั้น พระอาจารย์นิ่งฟังจนจบ ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ความจริงอาจทำให้ลุงเดือดร้อน แต่การปิดบังจะทำให้วิญญาณเหล่านั้นไม่มีวันไปไหน คำพูดนั้นทำให้สมานน้ำตาคลอ เขารู้แล้วว่าถึงเวลาต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยของตนเอง หรือการคืนความยุติธรรมให้คนที่ถูกพรากชีวิต คืนนั้นเขาไม่กลับบ้าน แต่ตรงไปที่อำเภอใหญ่ ที่นั่นมีสถานีตำรวจภูธร ไม่อยู่ในอำนาจของนายดาบสมพงษ์ สมานนั่งเล่าเรื่องทุกอย่างที่รู้ เจ้าหน้าที่ฟังด้วยความตกใจและจริงจัง ไม่นานก็มีการจัดกำลังเข้าตรวจสอบฟาร์ม พร้อมทั้งออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง ข่าวดังไปทั่วทั้งจังหวัด ฟาร์มหมูกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ตำรวจพบหลุมฝังศพหลายหลุม ภายในมีร่องรอยที่เชื่อมโยงกับการหายตัวไปของหญิงหม้ายหลายคนตลอดหลายปี นายดาบสมพงษ์และพรรคพวกถูกจับกุม เสียงร่ำไห้ของครอบครัวผู้สูญหายดังก้องไปทั่วลาน แม้ความจริงจะโหดร้าย แต่ก็เป็นความจริงที่ปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ สมานยืนมองจากระยะไกล น้ำตาไหลลงข้างแก้มอย่างช้าๆ เขาไม่ได้รู้สึกดีใจที่เรื่องจบลง แต่รู้สึกโล่งใจที่ความมืดถูกเปิดเผย และผู้หญิงเหล่านั้นจะไม่ถูกลืมเลือนอีกต่อไป คืนถัดมาสมานกลับมายืนอยู่ที่ฟาร์มร้าง คอกหมูเงียบสงัดไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงโซ่ มีเพียงสายลมพัดผ่าน และความรู้สึกเหมือนใครบางคนยืนอยู่ข้างๆ ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อขอบคุณ เขาหลับตาสูดหายใจลึก แล้วหันหลังเดินออกจากฟาร์ม ทิ้งอดีตอันมืดมิดไว้เบื้องหลัง พร้อมกับก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่นครปฐม ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในฟาร์มหมูได้ถูกเปิดเผย ความเงียบที่ปิดบังมายาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องเล่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณ และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง